สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะหวานๆก็จะมาทำเมนูนมสดสตรอเบอรี่แบบบรรจุขวดค่ะ ซึ่งจะบอกว่าใน TikTok ช่วงนี้คือกลับมาฮิตกันมากเลยนะคะ แล้ววันนี้เราก็จะมาทำกันบ้างค่ะ และวันนี้ก็ไม่ได้ทำเฉพาะตัวนมสดสตรอเบอรี่นะ วันนี้เรามีโกโก้สตรอเบอรี่ด้วยค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าอร่อยไม่แพ้กับนมสดสตรอเบอรี่เลย ใครที่อยากจะทำนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ จะใช้เป็นสตรอเบอรี่แช่แข็งนะคะ อันนี้ซื้อมาจากแม็คโครนะ จะใช้สตรอเบอรี่แช่แข็ง สี่ร้อย กรัมค่ะ หรือใครจะทำเยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ หรือจะทำน้อยกว่านี้ก็ได้ แล้วแต่ได้เลยนะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการหั่นสตรอเบอรี่กันก่อนเลยค่ะ เพื่อที่จะทำให้เขามีชิ้นเล็กลง เวลาไปเคี่ยวจะได้เคี่ยวง่ายขึ้น แล้วก็ประหยัดเวลาในการเคี่ยวด้วยค่ะ เพราะว่าลูกสตรอเบอรี่ลูกค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะ อันนี้ทำกินเองค่ะ ถ้าใครทำขายนะคะ ก็แนะนำให้ใส่ถุงมือนะ จะหั่นชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กก็แล้วแต่ได้เลยนะ แต่ถ้าทำชิ้นเล็กหน่อยก็จะทำให้เวลาเราเคี่ยวก็จะได้เคี่ยวง่ายขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะหั่นประมาณนี้นะ ใครที่ไม่อยากจะหั่นนะคะ ก็ใช้เป็นลูกได้เลยก็ได้นะ หรือจะใช้เครื่องปั่นก็ได้ค่ะ นำสตรอเบอรี่แช่แข็งไปปั่นก่อนเนาะ แล้วค่อยเอามาเคี่ยวค่ะ แบบนั้นก็จะประหยัดเวลามากขึ้นค่ะ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ใช้เครื่องปั่นนะ เพราะว่าเราจะอยากได้ให้มีเนื้อสัมผัสของเนื้อสตรอเบอรี่ด้วยค่ะ ถ้าใช้เครื่องปั่นนะคะ เนื้อเขาจะออกสไตล์แบบซอสสตรอเบอรี่หรือว่าแยมสตรอเบอรี่ค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะ แต่ว่าส่วนตัวจะหั่นเอาชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอหั่นต่อให้เสร็จก่อนนะ นี่เลยค่ะ อันนี้ก็หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะหั่นละเอียดนิดนึงนะ เดี๋ยวต่อไปเราจะนำไปเคี่ยวเลยค่ะ เทสตรอเบอรี่ที่เราหั่นไว้ใส่หม้อหรือใส่กระทะได้เลยค่ะ จากนั้นใส่น้ำตาลทราย ซึ่งเราจะใส่น้ำตาลทรายไปที่ สามร้อย กรัมค่ะ สำหรับน้ำตาลทรายนะคะ ก็ปรับได้ตามชอบได้เลยนะ แล้วก็เปิดเตาตั้งไฟเลยค่ะ อย่าเพิ่งใช้ไฟแรงนะ ใช้ไฟอ่อนๆก่อนค่ะ แล้วก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ และระหว่างเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ เราก็ใช้พายเนี่ยค่ะ กดๆบี้ๆเขาช่วยให้เนื้อสตรอเบอรี่ของเราละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่ก็บี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ และถ้าใครที่จะทำเยอะๆนะคะ ถ้าจะใช้สตรอเบอรี่ หนึ่งกิโลกรัม ก็ให้ใส่น้ำตาลทรายไปประมาณ แปดร้อย กรัมก็ได้ค่ะ หรือจะปรับได้ตามชอบได้เลยนะ ถ้าชอบหวานมากหวานน้อยก็ขึ้นอยู่กับที่เราใส่น้ำตาลทรายนะคะ พอเคี่ยวมาสักพักนะคะ เขาก็จะเริ่มเหนียวหนืดขึ้นนะคะ แบบนี้ค่ะ อันนี้เคี่ยวมาประมาณ สิบ นาทีได้แล้วนะคะ ก็ใกล้จะได้แล้วเดี๋ยวขอเคี่ยวต่อประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เคี่ยวจนได้ที่แล้วนะคะ เขาก็จะมีความเหนียวหนืดขึ้นค่ะ อันนี้เคี่ยวมาประมาณสัก สิบสองถึงสิบสาม นาทีได้นะคะ เดี๋ยวแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ ปิดเตาได้เลย แล้วก็พักเขาไว้ให้เย็น แล้วค่อยมากรอกใส่ขวดกันนะคะ เขาก็จะมีเนื้อสตรอเบอรี่ที่ยังเป็นชิ้นแบบนี้อยู่นะคะ ส่วนตัวคือชอบแบบนี้นะ เวลาทานเข้ากับนมเขาก็จะได้มี texture ของเนื้อสตรอเบอรี่ด้วยค่ะ ก็คืออร่อยนะคะ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะ ถ้าใครที่ชอบเนื้อละเอียดกว่านี้ก็สามารถนำไปปั่นได้เลยนะ ระหว่างที่เรารอให้สตรอเบอรี่เย็นนะคะ เราก็มาทำในส่วนของนมแล้วก็โกโก้รอเลยค่ะ สำหรับในส่วนของนมก็จะใช้เป็นนมสดนะคะ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ แต่ส่วนมากก็จะใช้เป็นนมสดเมจิเนาะ แต่ว่าวันนี้เราได้เป็นนมสดของฟาร์มโชคชัยมานะคะ ปกติก็จะใช้เมจิค่ะ แต่ว่าที่จริงอ่ะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมจิโฟร์โมส เอ่อ เอ็มมิลหรือว่าอะไรก็ได้ค่ะ และวันนี้เราก็จะมาผสมกับนมข้นจืดด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความมันนัวให้กับตัวนมของเรานะคะ จะได้กลมกล่อมขึ้นค่ะ อันนี้แล้วแต่เลยได้เลยนะคะ บางคนก็อาจจะกรอกเป็นนมสดเลย ไม่ผสมเลยก็ได้ค่ะ แต่ส่วนตัวคือจะผสมนะ แล้วแต่ชอบเลยนะ ถ้าใครไม่อยากผสมก็คือกรอกนมสดได้เลยนะคะ และนมข้นจืดแนะนำให้ใช้เป็นคาร์เนชั่นนะคะ เป็นคาร์เนชั่นที่มีรูปไข่เจียวนะคะ จะผสมนมสด ห้าร้อย กรัมนะคะ แล้วก็นมข้นจืดคาร์เนชั่นค่ะ จะใส่ไปที่ หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตร หรือว่า หก ออนซ์ ถ้าใครใช้นมสด หนึ่งพัน กรัม หรือว่า หนึ่ง กิโล ให้ใส่ หนึ่ง กระป๋องเลยก็ได้นะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันสักหน่อยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทำโกโก้ต่อกันเลยค่ะ สำหรับผงโกโก้นะคะ วันนี้จะใช้เป็นผงโกโก้ของ Little นะคะ ใครจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่ได้เลย แต่ว่าวันนี้เราใช้ตัวนี้นะ เราจะทำในปริมาณที่ไม่เยอะนะคะ ถ้าใครอยากทำเยอะๆก็ให้คูณสูตรที่เราให้ไปก็ได้นะคะ ใส่ผงโกโก้ สี่ ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็จะเติมน้ำร้อนค่ะ จะใช้น้ำร้อน ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ ก็เทน้ำร้อนใส่ไปเลย แต่ว่าอย่าเพิ่งใส่หมดนะ ใส่ไปนิดนึงก่อนค่ะ เราจะมาคนผงโกโก้ให้ละลายก่อนค่ะ ถ้าใส่น้ำร้อนหมดเลย เดี๋ยวจะคนผงโกโก้ละลายยากนะคะ พอเราคิดว่าผงโกโก้ละลายหมดแล้ว เราก็เติมน้ำร้อนส่วนที่เหลือลงไป คนให้เข้ากันเลยค่ะ จากนั้นใส่นมข้นหวาน หนึ่งร้อยสามสิบมิลลิลิตร เราจะไม่ทำหวานมากนะสำหรับตัวน้ำโกโก้ค่ะ เพราะว่าเราจะเอาตัวน้ำโกโก้ไปกินกับตัวสตรอเบอรี่ที่เราทำไว้เนาะ ตัวสตรอเบอรี่ของเราก็จะมีความหวานอยู่แล้ว พอเอามากินรวมกับตัวน้ำโกโก้ที่เราทำนะคะ เขาก็จะได้หวานพอดีเนาะ แต่ถ้าเราทำตัวน้ำโกโก้นี่หวานเกินไป พอไปกินกับสตรอเบอรี่ก็อาจจะหวานเกินไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งทำหวานมากนะ แต่ถ้าใครชอบความหวานประมาณไหนก็คือสามารถปรับได้เลยนะ ต่อไปก็ใส่นมสดนะคะ จะใส่นมสดไปที่ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็ตามด้วยนมข้นจืด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร จากนั้นก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ จะได้น้ำโกโก้อยู่ที่ประมาณ แปดร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ถ้าใครที่ต้องการทำเยอะกว่านี้นะ ก็สามารถคูณสูตรที่เราให้ไปได้เลยนะคะ พอคนเข้ากันดีแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะนำตัวน้ำโกโก้ของเราไปกรอกใส่ขวด เราจะต้องทำการนำน้ำโกโก้ของเราไปน็อกน้ำแข็งให้อุณหภูมิลดลง ให้เขาเย็นจัดนะคะ เราจะไม่ปล่อยให้เขาเย็นเองนะ แนะนำให้เอาไปน็อกน้ำแข็งให้เขาเย็นค่ะ และระหว่างรอต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมากรอกตัวสตรอเบอรี่ของเราใส่ขวดรอเลยค่ะ สตรอเบอรี่ของเราก็เย็นแล้วนะคะ เมื่อกี้คือแอบชิมไปนิดนึงนะคะ ทุกคนจะบอกว่าอร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามากรอกใส่ขวดกันเลยนะคะ และวันนี้นะเรามีขวดอยู่สองขนาดค่ะ อันนี้จะเป็นขนาด สองร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ เราก็จะใช้สองขนาดนี้แล้วกันนะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกใช้ขวดขนาดไหนก็ได้นะคะ ก็ถ้าทำขายหรือว่าจะทำกินเองก็เลือกได้เลยค่ะว่าจะทำขวดขนาดไหนนะคะ แต่ว่าวันนี้เรามีสองขนาดนี้นะ ก็จะใส่ทั้งสองขนาดเลยค่ะ สำหรับขวด สองร้อยยี่สิบมิลลิลิตร นะคะ ก็จะตักใส่ประมาณสองช้อนนะคะ ไม่ต้องพูนนะคะ น้ำหนักก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ กรัมได้ค่ะ แต่ว่าที่จริงแล้วก็ใส่ตามชอบได้เลยนะคะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยก็ปรับลดเพิ่มปริมาณของตัวสตรอเบอรี่ได้ค่ะ ส่วนขวด หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ก็จะใส่ประมาณ หนึ่งช้อนครึ่งค่ะ ครึ่งนิดๆนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ เดี๋ยวจะหวานเกิน แต่ถ้าใครชอบหวานก็ใส่ตามชอบได้เลยนะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ และนี่คือที่เรากรอกเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จะนำไปแช่เย็นก่อนก็ได้นะ ถ้าใครอยากให้ตัวสตรอเบอรี่เซตตัว แล้วก็เวลาเทนมจะได้แยกชั้นได้ดี แต่วันนี้เราจะเทนมลงไปเลยนะคะ และนี่ก็เป็นนมกับน้ำโกโก้ที่เราทำไว้นะคะ เดี๋ยวเรามากรอกใส่ขวดกันเลยค่ะ เดี๋ยวจะลองตวงปริมาณนมดูนะคะ ว่าเราใส่ต่อหนึ่งขวดปริมาณเท่าไหร่ค่ะ เพื่อนๆจะไม่ตวงก็ได้นะ เทใส่ขวดเลยก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นขวด สองร้อยยี่สิบมิลลิลิตร นะคะ ลองตวงปริมาณนมอยู่ที่ สองร้อย นะคะ ก็คือเหลือนะคะ เหลือประมาณ ยี่สิบมิลลิลิตร แสดงว่าเราต้องใส่ขวดประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตร นะคะ นี่เลยค่ะ ส่วนน้ำโกโก้นะคะ ก็จะเทลงไปเลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ และขวด หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ก็จะใส่ปริมาณนมอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ นี่เลยนะคะ โกโก้ก็เหมือนกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ อันนี้เราก็กรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ปิดฝาขวดให้สนิทเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือปิดฝาอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ และปริมาณขวดที่ได้นะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ขวดไซส์ไหนนะคะ ถ้าเราใช้ขวดไซส์เล็กเราก็จะได้ปริมาณที่เยอะ แต่ถ้าเราใช้ขวดไซส์ใหญ่ เราก็จะได้ปริมาณที่น้อยลงนะคะ ก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราจะใช้ขวดไซส์ไหนนะคะ ว่าเราทำขายในราคาที่เท่าไหร่ด้วยค่ะ ต้องไปคำนวณกันนะคะ ส่วนต้นทุนสูตรที่เราทำวันนี้นะคะ สำหรับขวด สองร้อยยี่สิบมิลลิลิตร สำหรับนมสดสตรอเบอรี่ต้นทุนจะอยู่ที่ขวดละ สิบ เอ็ดจุดเจ็ดเจ็ด สตางค์นะคะ อันนี้เป็นราคาที่ยังไม่รวมค่าขวดนะคะ และขวดขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นมสดสตรอเบอรี่ต้นทุนจะอยู่ที่ เจ็ดบาทเก้าสิบเอ็ด สตางค์นะคะ ราคานี้ก็ยังไม่รวมค่าขวดนะคะ ขวดที่เห็นในคลิปนี้นะคะ อันนี้ซื้อมาตกราคาขวดละ สาม บาทนะคะ ถ้าจะให้แนะนำราคาขายนะคะ ก็อยากจะแนะนำให้ขายในราคาขวด หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ขาย ยี่สิบ หรือว่า ยี่สิบห้า บาทก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นขวด สองร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ขาย ยี่สิบห้า สามสิบ ก็ได้ค่ะ ยี่สิบ ก็ได้ค่ะ แต่ว่าอาจจะได้กำไรน้อยนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปคำนวณต้นทุนของเพื่อนๆดูอีกทีนะคะ เพราะว่าวัตถุดิบแต่ละตัวของแต่ละอย่างเราอาจจะได้มาในราคาที่ไม่เท่ากันเนาะ ยังไงก็ลองไปคำนวณดูอีกทีค่ะ ส่วนต้นทุนของโกโก้นะคะ ก็จะถูกลงกว่าตัวนมสดสตรอเบอรี่นะคะ ราคาของโกโก้นะคะ ขวดขนาด สองร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ราคาต้นทุนน้ำจะอยู่ที่ แปดบาทยี่สิบเจ็ด สตางค์ค่ะ ส่วนขวดขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ราคาต้นทุนจะอยู่ที่ ห้าบาทห้าสิบเก้า สตางค์ค่ะ ยังไม่รวมค่าขวดนะคะ ยังไงถ้าใครอยากทำก็ลองไปทำกันดูได้นะ ทำง่ายค่ะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยเนาะ ส่วนถ้าใครนะคะ ถ้าอยากได้สูตรผลไม้ชนิดอื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบลูเบอร์รี่ กีวี เอ่อ เสาวรส มะม่วง ส้มอย่างเงี้ยค่ะ ก็คอมเมนต์บอกได้นะ ถ้าเกิดว่ามีคนสนใจเดี๋ยวจะมาทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นผลไม้ชนิดอื่นเนาะ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปเมนูใหม่ๆของเรานะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ